ใครๆก็อยากมีอิสรภาพทางการเงินใช่ไหมครับ มันเป็นเป้าหมายที่แบบโอ้โห หลายคนใฝ่ฝันถึงเลย แต่เคยมานั่งคิดกันจริงจังไหมครับว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของเส้นทางนั้นกันแน่ ใกล้หรือว่ายังไกล วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องนี้กันครับ
ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะครับ สมมติว่าพรุ่งนี้เราตัดสินใจหยุดทำงานเลย เงินที่เรามีอยู่เนี่ยจะเลี้ยงเราไปได้อีกนานแค่ไหน 1 เดือน 6 เดือน หรือเป็นปี โหคำถามนี้แหละครับ คือจุดสตาร์ทที่ดีที่สุดเลยในการเช็คสุขภาพทางการเงินของเรา
ทีนี้ครับจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขามี checklist 3 ข้อง่ายๆเลยนะ ให้เราลองเอาไปเช็คตัวเองกันดู ข้อแรกเลย รายได้กับรายจ่ายหักลบกันแล้วเนี่ยยังเหลือเป็นบวกอยู่หรือเปล่า ข้อ 2 อันนี้advance ขึ้นมาหน่อย รายได้เราเนี่ยเป็น 2 เท่าของรายจ่ายไหม และข้อ 3 ข้อนี้แหละครับคือหัวใจเลย รายได้ที่เราได้มาทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นแบบ passive หรือยัง
มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าจริงมากๆเลยนะ เขาบอกว่ารายได้เนี่ยวันหนึ่งอาจจะกลายเป็นศูนย์ได้ แต่รายจ่ายเนี่ยไม่มีวันเป็นศูนย์ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราทุกคนก็ยังมีค่ากิน ค่าอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟที่ต้องจ่ายตลอดเวลาถูกไหมครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีแหล่งรายได้ที่มันมั่นคงมากๆ โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องสำคัญกันเลยดีกว่าครับ มาดูกันที่หัวใจของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างรายได้ 2 แบบหลักๆ ซึ่งเจ้า 2 อย่างนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวตัดสินอนาคตทางการเงินของเราเลย ดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ฝั่ง Active Income เนี่ยมันก็คือการเอาเวลาเอาแรงที่เรามีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยไปแลกเงินมา ซึ่งเงินที่ได้มันก็จำกัดตามไปด้วย พูดง่ายๆก็คือหยุดทำเมื่อไหร่เงินก็หยุดเมื่อนั้น แต่พอเป็นฝั่ง passive income เนี่ยมันคนละเรื่องเลยครับ อันนี้คือการสร้างระบบอะไรบางอย่างขึ้นมา ให้ระบบมันทำงานหาเงินให้เราไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา
ทีนี้เรามาดูโมเดลที่เรียกว่าเงินสี่ด้านกันครับ มันจะแบ่งคนออกเป็น 4 กลุ่มตามที่มาของรายได้ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือฝั่ง Active นะครับ ก็จะมีตัว E คือ Employee หรือพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆท่านๆนี่แหละครับ แล้วก็ตัว S คือ Self Employee หรือคนที่ทำธุรกิจของตัวเอง เปิดร้านเป็น Freelance อะไรแบบนี้ ส่วนฝั่งขวานี่แหละครับคือฝั่ง Passive ก็จะมี B Big Business คือเจ้าของกิจการใหญ่ ๆ ที่มีระบบทำงานแทน และสุดท้ายคือ I Investor หรือนักลงทุนที่ใช้เงินทำงานให้เราอีกที
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เรามาลองตั้งเป้าหมายกันแบบเป็นตัวเลขจริง ๆ เลยดีกว่า สมมุติว่าเราอยากมีรายได้แบบ passive คือแบบอยู่เฉยๆ ก็มีเงินเข้าเดือนละ 300,000 บาท โอ้โห มันจะมีทางไหนบ้างนะที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้
จากข้อมูลเนี่ยเขาสรุปมาให้ดู 6 เส้นทางเลยครับ ทางแรกเป็นเหมือนการปลูกต้นไม้เงินครับ ก็คือลงทุนในหุ้นหรือกองทุนให้ได้ดอกผล แต่อาจจะต้องใช้เงินต้นถึงประมาณ 60 ล้านบาท โอ้โห เยอะมากนะครับ ทางที่ 2 ปล่อยเช่าอสังหา อันนี้ก็ต้องใช้เงินลงทุนประมาณ 45 ล้าน หรือจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ก็ต้องมีสัก 30 ล้าน จะเห็นเลยว่า 3 ทางแรกเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นที่สูงมากจริง ๆ ส่วนทางอื่นๆ อย่างการสร้างลิขสิทธิ์หรือสร้างธุรกิจใหญ่ ๆ ที่มีระบบของตัวเองเนี่ยก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษ หรือไม่ก็ต้องใช้เวลาบวกกับเงินทุนมหาศาลอยู่ดีครับ ทีนี้พอเราดูทั้งหมดทางเลือกแล้วใช่ไหมครับ จะเห็นว่ามีอยู่โมเดลหนึ่งคือทางเลือกสุดท้าย ที่ไม่ได้พูดถึงตัวเลขเงินลงทุนเริ่มต้นที่มันสูงลิ่วเหมือนอันอื่นๆ ดังนั้นเราจะมาเจาะลึกกันที่โมเดลนี้กันครับ เพราะในข้อมูลต้นทางเนี่ยเขาให้พิมพ์เขียวในการสร้างไว้แบบละเอียดเลย นั่นก็คือโมเดลธุรกิจเครือข่าย ก่อนจะไปต่อ เราต้องเข้าใจระบบการค้าขายแบบเดิมๆกันก่อน สมมุติมีสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับ ต้นทุนจริงๆ จากโรงงานเนี่ยอาจจะอยู่ที่แค่ 40%อ้าว แล้วอีก 60%ที่เหลือมันหายไปไหน คำตอบก็คือมันไปอยู่ในกระเป๋าของพ่อค้าคนกลางครับ ตั้งแต่คนนำเข้ารายใหญ่ ยี่ปั๊ว ไปจนถึงร้านค้าปลีกที่เราไปซื้อ ทั้งหมดนี้คือค่าการตลาดและกำไรของพวกเขานั่นเอง ทีนี้แหละครับ โมเดลธุรกิจเครือข่าย มันเข้ามาเปลี่ยนเกมตรงนี้เลย ต้นทุนจากโรงงานน่ะ 40%เท่าเดิมเป๊ะ แต่ไอ้เงิน 60%ก้อนใหญ่นั้นน่ะ แทนที่จะไปจ่ายให้พ่อค้าคนกลาง เขากลับเอาเงินก้อนนี้มาจ่ายคืนให้กับเครือข่ายของคนที่ใช้สินค้าจริง ๆ แล้วก็ไปแนะนำบอกต่อ เออ น่าสนใจไหมล่ะครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้เครือข่ายที่ว่าเนี่ย มันจะสร้างขึ้นมาได้ยังไง ในข้อมูลเขาสรุปมาให้เป็นพิมพ์เขียว 3 ขั้นตอนที่ง่ายมากๆ แล้วก็ทำซ้ำได้เรื่อยๆ เพื่อให้มันเติบโตขึ้นไปอีกครับ 3 ขั้นตอนที่ว่าก็คือ 1. เปลี่ยนครับ แค่เปลี่ยนที่ซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันที่เราซื้อกันอยู่แล้ว ให้มาเป็นธุรกิจของตัวเองซะ 2. แบ่งปัน พอเราใช้แล้วชอบตัวไหนก็แค่ไปแนะนำบอกต่อ แบ่งปันให้คนอื่นได้ลองใช้บ้าง และสุดท้าย 3. ขยายครับ ก็คือสอน 2 ข้อแรกที่เราทำนี่แหละ ให้กับคนใหม่ๆ ที่เข้ามาเป็น partner กับเรา แค่นี้เลย และนี่คือภาพที่จะทำให้เห็นพลังของการขยาย หรือการทวีคูณที่ว่าเมื่อกี้เลยครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราเริ่มจากตัวเราแค่คนเดียว แล้วสมมติว่าทุกคนในทีมเนี่ยสามารถชวนคนใหม่ได้แค่เดือนละคนพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอครบ 12 เดือนหรือ 1 ปี รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น จาก 1 คนจะกลายเป็นเกือบ 2,000 คน แล้วยอดขายรวมก็จะพุ่งไปถึง 6 ล้านบาทต่อเดือนได้เลย แน่นอนว่านี่เป็นแค่ภาพจำลองตามทฤษฎีนะครับ แต่มันแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ได้ดีมากๆ แล้วพอลองเอายอดขายจากเมื่อกี้มาคำนวณเป็นรายได้จริง ๆ ตามแผนธุรกิจ นี่คือภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ลองดูที่เดือนที่ 6 นะครับ อาจจะมีรายได้เข้ามาประมาณ 50,000 บาท พอถึงเดือนที่ 9 อาจจะแตะ150,000แล้วพอครบปีที่เดือน 12 ก็อาจจะพุ่งไปถึง 400,000 บาทต่อเดือนได้เลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวเลขพวกนี้มันไม่ได้มาง่าย ๆ ผลลัพธ์จริง ๆ ก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำของแต่ละคนด้วย ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่ว่ามานะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ อิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันต้องมาจาก passive income เท่านั้น ซึ่งเส้นทางที่จะไปถึงตรงนั้นได้มันก็มีหลายแบบ ตั้งแต่แบบที่ต้องใช้เงินก้อนโตมากๆ ไปลงทุน ไปจนถึงแบบที่ต้องใช้แรงและเวลาในการสร้างระบบขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างธุรกิจของตัวเอง หรือโมเดลเครือข่ายที่เราเพิ่งดูกันไป ที่เปลี่ยนค่าการตลาดให้กลายเป็นรายได้ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนที่มันใช่และเหมาะกับเรามากที่สุดครับ
หลังจากที่เราได้เห็นพิมพ์เขียวของแต่ละเส้นทางกันไปแล้ว ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ นั่นก็คือ แล้วเส้นทางสู่อิสรภาพในแบบของเราเอง หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร